ฮ่าพัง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 ซานะไม่มี
เดินออกเหรอ
คนถามหามึงกันเยอะ
คนคนถามอะ
ถามหา
เสียงเป็นอะไร
คนสงสัยว่ามึงไปไหนมามึงจะออกจากวงการแล้วใช่ไหมมึงถอยแล้วใช่ไหม
คนชอบบอกว่ากูจะวางมือจากโคตรคูลเอ่ย
อ่า
จากรายการหมีLIVEเอ่ยจากอะไรเอ่ยกูบอกพวกมึงตรงนี้นะกูวางไม่ได้กูวางไม่ได้
เออ
มึงเชื่อกูเหอะภาระกูเยอะชี้สมมติว่าโคตรคูลแม่งไม่มีกูแล้วกูฝากอนาคตที่ใครวะ
อืม พอมองซ้ายมา
ท้อ ท้อเลย แม่งบอกโอ้โหพี่คนซ้ายพิธีกรใหม่แล้วครับกูกลับมาแล้ว
รายการสองวันที่ผ่านมาที่รายการใหม่เป็นไงบ้างอ่ะ
โคตรหลอนกับโคตรเซียนสนุกมากโคตรเซียนเนี่ยผมไปนั่งมากูไปนั่งเป็นเด็กก่อเบาะนี่กูกูนั่ง
อ่า
กูนั่งนี้
อ่าอ่า
กูเป็นเป็น position เดียวกับไอ้อู
อ๋อเป็นตัวอูแทนสลับกัน
ไม่พูดเลยทิมมาเลยไปไม่เอาเลยไม่พูดเลยทิมมาเลยไปไม่เอาเลย
ไม่เอาเลยเหรอ ไม่เอาเลยเหรอ
ไม่เอาเลยแล้วเสร็จรายการนี่กูต้องมานั่งบีบไอ้อูเอาหน่อยเว้ย เอาหน่อย เรามานั่งตบมืออย่างเงี้ยชาวเน็ตทุกครั้งที่มึงไลฟ์กันอ่ะกูนั่งอยู่ตรงนี้นะแล้วกูพยายามมองมันพยายามมองมันว่าโอ้เอาจังหวะนี้เอาดิเอาจังหวะนี้ ทำตัวไม่ถูกทำตัวไม่ถูกเจ้านายนั่งข้าง พอกูทิมพอกูทิมแม่งหันมามอง ใช้ได้ ผมด้วยสายตาว่าไอ้โอ๊ตมึงใช้ได้ พี่ว่าไอ้โอ๊ตมึงใช้ได้
มึงเก่งเหรออูบอสอยู่แล้วไง
จังหวะที่เขาทิ่มบางทีมันอาจจะไม่ได้ไงพอผมเล่นเดี๋ยวไม่ฮาไงเขาต้องทิ่มให้มันคมๆกว่านี้จังหวะเขาอะ
อ๋อเหรอ แต่มึงอยู่คุณปัญญาดู free form นะแต่มึงอยู่คุณปัญญาดู free form นะ
เออตอนมึงอยู่คุณปัญญามึงคมจังเลย
เออ
อ่ะเดี๋ยวก็ค่อยๆปรับไป
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ปรับเฮียอะไรผ่านโปรไร้สัตว์ปรับเฮียอะไรผ่านโปรไร้สัตว์ มึงจะรอไปถึงกี่เดือนโอ้โหช่วงแรกๆนะโอ้โหขยันทำพ็อปขยันทำอะไรทุกวันนี้ไม่ทำเฮียอะไรสักอย่าง โอ้มาผ่านโปรหน่อยแล้วกลับมาเป็นเหมือนเดิม
เอายังอ่ะ
นะฮะเอายังอ่ะ
อ่า
อันนี้เนี่ยเนี่ยไม่เราสมมติสมมติสมมติอาจจะเพิ่งสมมติไม่เขียนสมมติไม่เขียนจังหวะนี้เข้าไง
อ่ะ โอ้พี่อาร์ตต้องเล่าเรื่องนี่หน่อยตอนที่เป็นพิธีกรอ่ะ
เออ
มุกแต่ละมุกที่พี่เล่นอ่ะอย่างนี้เลย
เออเขียนดีกว่าเออเขียนดีกว่า เขียนดีกว่าเขียนดีกว่า
โอเคเขียน
เขียนดีกว่าเขียนดีกว่าคุณจับตาดูให้ดีนะใต้โต๊ะทำงานเดอะซีรีส์นะเขาจะเฉิดฉายขึ้นทุก อี พี สอง สาม สี่นี่คือของเขา
เฮ้ยจริงเหรอ
โอ้โห คุณรอดู
โอเคนี่คือความสามารถรอบด้านนะเรื่องของการแสดงก็ได้เรื่องของพิธีกรนี่กูก็ได้
นี่ ตีกอล์ฟ
ก็ได้ได้หมด
ทุกวันนี้ขับรถสปอร์ตแล้วด้วย
เบาๆเบาๆเบาๆ
ทุกวันนี้ต้องเรียกอาร์ทาก้า
เฮ้ยอย่างนั้นเลย
อาจจะยังไม่รู้นะอาทิตย์นอนในรถนะทุกวันนี้
กูจะให้ลูกกูออกจากโรงเรียนแล้วเนี่ยไม่มีตังค์จ่ายค่าเทอมแล้วชิบหาย
ใช้
แต่ไม่ต้องห่วงขนาดมึงไม่อยู่เนี่ยนะกูนี่เล่นมุกเนี่ยยิงปั้งยิงปั้งนี่เข้าเลย
<laughs> อ่า ถามเลยเกือบสองเดือนที่กูไม่อยู่เนี่ยมีลูกค้าไหมจนวันนี้กูกลับมานี่ลูกค้ามาเลยเห็นไหม เนี่ย
กูต่อให้กูยิงคมเท่าไหนยิงเข้าเป้าเท่าไหนแต่ก็ไม่เข้าเท่าเกมนี้ว่ะเพื่อน พับ จี Mobile สุดยอด Battle Royale บนมือถือเลยนี่จับมือกับสตรีมเมอร์สายเกรียนระดับท็อปอย่างพี่เอ็ดฮาร์ร็อกเกอร์
ครับผม
ปล่อยแคมเปญเอาใจแฟนคลับชาวร้อนในกับเกมเมอร์ทั่วประเทศนะท้าให้ทำภารกิจ mission เพื่อปลดล็ ล็อกไอเทม Hard Rocker สุด exclusive มากมายเลย
นี่บอกเลยว่าแพ็กเกจนี้นะคือแพ็กเกจเสียงสุดเกรียนของเอท Heartrocker มึงมึงกดดิเพื่อนกดดิกดดิ
อ่ามีหลายเสียงออ
มีหลายเสียงไม่ได้นะ
กอดตูด
แล้วกดตูด
อ่ามีหลายเสียง
Fire Open Fire แตดแตดรวมพลรวมพล
แล้วก็มีร่มชูชีพ Heartrocker ครับหน้ากาก Hard Rocker แล้วก็กรอบรูป Heartrocker กูอยากได้หน้ากากว่ะกูจะได้เหมือนเอกไงนี่หน้ากากกูอยากได้หน้ากากไอ้เหี้ยแล้วก็มีกรอบรูปนี่ไงกรอบกรอบรูปนี่เอาไว้ใส่โปรไฟล์ใช่ป่ะกราฟฟิตี้สุดเจ๋งนี่ครับ พับ จี Mobile X กับ เอช อาร์ เค Sticker
โอ้โห
สุดสาครแพ็กเกจเสียงเป็นแพ็กเสียงสุดคูลครับเอาไปใช้ได้
ชื่อกิจกรรมที่หนึ่งเนี่ยนะฮะชื่อกิจกรรมว่านกอ้วนชวนโดดระยะเวลาในยี่สิบมิถุนาถึงสิบกรกฎาคม
แล้วก็มีอีกกิจกรรมนึงครับผมไขปริศนาหน้ากาก Hard Rocker ครับระยะเวลาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ มิถุนาถึง สาม กรกฎาคมวิธีพิชิตภารกิจนะครับไขปริศนาหน้ากาก Hard Rocker ให้ครบ สิบ mission ครับเพื่อปลดล็อกไอเทมสุดพิเศษของรางวัล Hard Rocker หน้ากากปริศนากรอบรูปแพ็คเสียง Hard Rocker อีก สาม เสียงครับเออเอาดิสำหรับสายเปย์ที่อยากได้แพ็คเสียงสุดเกรียนของ Hard Rocker นะครับสามารถเปิดกล่องสุ่มลุ้นได้นี่ผมชอบมากชอบกาชามากเริ่มต้นนะครับเพียง ยี่สิบ ยู ซี ยู ซี นี่คืออะไร
ยูเซนโบ
โอเคชอบวิ่งนะครับ
ขอโทษพับจีด้วยครับ
ใช่ครับผมขอโทษพับจีนะครับ ยี่สิบ ยูเซนโบเท่านั้นเองนะครับ ตั้งแต่วันนี้ครับถึง สิบ กรกฎาคมนี้เท่านั้นครับส่วนใครที่อยากได้ไอเทมหน้ากาก Hard Rocker แบบถาวรสามารถใช้เพชร ยี่สิบห้า ชิ้นเพื่อแลกรับไอเทมเลยนี่ไงถาวรต้องนิดนึงใครอยากโหลดเกม พับ จี Mobile ยังไม่มีสแกนหน้าจอครับผมและก็ไปโหลดเล่นกันเลยได้ทั้งระบบ iOS แล้วก็ Android ครับนี่ คิว อาร์ Code ด้านล่างนี้
โหลดเลยโหลดเลยโหลดเลยนี่โหลดได้เลยมาขอบคุณ
เอามาแล้วครับแขกรับเชิญมาอาร์ต TKP พาพาพาเชิญครับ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 
สวัสดีครับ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 
ทั้งหมดเชิญครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทักทายแฟนๆหน่อยฮะ
สวัสดีครับพวกเรา TKP
ครับ สวัสดีค่ะหมวยเขื่อนค่ะ
หมวยเขื่อน
สวัสดีครับโทโมะครับ
สวัสดีครับป๊อปปี้ครับ
เย้คุณทันเขาไหม
ทัน
เคลติกเคลติก
เคลติกทัน
เต้นไหมสมัยก่อนเต้นไหม
เอ่อตอนช่วงนั้นไม่ได้เต้นตามแต่ก็ฟังอยู่ฟังอยู่
ทำไม คุณยุคเดียวกับไอพิษไหม
ยุคเดียวกัน
ใช่ใช่ใช่
ค่ายเดียวกันปะ
ค่ายเดียวกัน
ไม่ชอบกันไหมมีมีไหมมีไหมมีจังหวะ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 ไอพิษไอพิษไอพิษเนี่ยก็เออแล้วก็เดินมา มึงเต้นได้แค่นี้เหรอ
เออ
มีบ้างมีบ้าง
พี่พีจะบอกว่าเต้นได้แค่นี้
เอางี้ใครดังกว่าเราคิดว่าเราดังกว่าเขาไหม
เขื่อนชอบผลงานของพี่ซีควินมากเลยค่ะ
แต่ไม่ชอบพิษแต่ไม่ชอบไม่ชอบซีควิน
ชอบค่ะ
ไม่ชอบก็ได้นะเพราะว่าพี่ก็ไม่ค่อยชอบมันเหมือนกันก็ไม่ค่อยชอบมันเหมือนกัน
จริงๆเคลติกต้องดังกว่าผมว่าดังกว่าเยอะด้วย
ผมว่าอาร์ตมารุตดังกว่า
นี่อะซิงเกิลผมปล่อยมาจะปีแล้วอยู่
เป็นไง
ที่เจ็ดแสนไม่ขยับเลยโทโมะนี่เป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นไหมฮะ
ใช่ครับผม
เป็นเป็นลูกครึ่งใช่ไหมครับ
ลูกครึ่งครับ
แต่ทุกวันนี้เขายังพูดยังติดสำเนียงญี่ปุ่น
เออดูญี่ปุ่นอยู่เลยอยู่
จริงเหรอ
จริง
คือปกติที่บ้านใช้สองภาษาอยู่แล้วครับภาษาญี่ปุ่นภาษาไทยเลย
อยู่เมืองไหนฮะที่ที่ญี่ปุ่น
ถ้าเป็นตอนนี้ก็คืออยู่ชิบะครับ
เหรอ
ใช่
มีอะไรเด็ดๆไหมชิบะแนะนำแบบว่า
ปกติผมไปผมจะอยู่แต่แบบบ้านคุณยาย
ไม่เอาเนื้อย่างไม่เอาเนื้อย่างเอาแบบเนื้ออย่างอื่นมีมีมีแนะนำไหม
เผมแนะนำไม่ได้เลยครับผมว่าผมไม่ค่อยได้เที่ยวเลยถ้าเกิดเที่ยวกับคนไทยผมว่าเที่ยวกับคนไทยผมว่า
แต่ถามอยากถามพี่เขื่อนพี่เขื่อนคือเป็นนักจิตบำบัดแล้วคือมีใครอยากบำบัดอะไรอย่างนี้คือคุยได้ใช่ไหมฮะ
ใช่
เดี๋ยวขอคุยด้วยหน่อยช่วงนี้จิตผมแย่มาก ขอคุยด้วยนิดนึง
ก็ฝากซิงเกิลใหม่ของพวกหนูด้วย
เฮ้ย
ไอ้เอาเอามาที่
อ่ะเรา
อ๋อนี่เขามาโปรโมทเพลงใหม่เขามาโปรโมทเพลงใหม่
เราขายของ
เจ้าชู้ลูกชายผมทำจำได้
ก็ออกมาแล้วตอนนี้สองซิงเกิลครับ ใครอยากรู้ก็สามารถเข้าไปดูที่ช่อง YouTube เขื่อนในแล้วก็เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ก็ได้
แล้วจะมีอีกไหมอาจจะมีเพลงอีกป่ะโปรเจกต์นี้มีกี่เพลงครับ
ก็คือจริงๆแล้วคนน่ะจะเข้าใจว่าเฮ้ยสามคนแบบพี่ๆสามคนมารวมตัวกันเป็นโปรเจกต์หรือเปล่า จริง ๆ ไม่ได้กลับมาเป็นโปรเจกต์นะ กลับมาเป็นวงเลยค่ะก็คืออยู่ยาว
เพื่อนเป็นนักบำบัดจิตใช่ไหมครับพอดีผมจิตหงุดเงี้ยวครับไม่ใช่นะครับ
ครับ
หงุดหงิดนะครับขอโทษทีนะครับแต่ว่าที่ที่เห็นนะสามคนนะไอ้หน้าเขาไม่เปลี่ยนเลยนะ
ใช่เหมือนเดิมเลยแต่มีทะเลาะกันบ้างไหมแบบไม่ไม่ถูกใจกันมีบ้างไหมสิบเจ็ดปีที่
แล้วหลังจากที่แบบเลิกวงไปอะช่วงนั้นนะเหมือนเราอยู่ด้วยกันมาบ่อยมากอยู่ด้วยกันตลอดเวลาไม่ไม่ค่อยได้เจอจนแบบพอเขื่อนกลับมาจากอังกฤษมันเลยเหมือนแบบเอ้ยเพื่อนกลับมา
ไม่ถามว่าเคยทะเลาะกันบ้างไหม เคยทะเลาะกันบ้างไหมที่ถามเนี่ย
แล้วในห้าคนใครเจ้าชู้สุด
อุ้ยอุ้ยอันนี้อันนี้เข้าซิงเกิลใช่ไหม
ใช่
เข้าซิงเกิลเพลงเจ้าชู้ใช่ไหม ไม่พี่จะได้สบายใจพี่จะได้รู้ว่ามีคอนเทนต์ลากมาคุย
อ๋อดำเนินรายการเองแล้วตอนนี้ดำเนินรายการเองแล้วตอนนี้
เอางี้ดีกว่าเขื่อนให้พี่โอ๊ตแต่กับเพื่อนทางบ้านกับพี่เนี่ยถ้ามองจากข้างนอกสามคนนี้ใครดูเจ้าชู้สุด
ครับ ครับ อาร์ตอาร์ตอาร์ต
มึงเอาในวงเขาสิใช่ปะ
อะไรนะ
เอาในวงเขา
อ๋อนึกว่าสามนึกว่านับจากโทโม
แล้วมึงก็พูดมาโซเชียลก็เชื่อง่าย เอาสรุปในวงใครเจ้าชู้สุด
เออใครเจ้าชู้สุด
โทโม
ถ้าให้ผมเดานะผมเดาว่าเขื่อน
เฮ้ยไม่ว่ะ
จริงเหรอ
กูว่าโทโมดูหล่อมากเลยดูดิ
พี่ออฟนี่ทรงนิ่งๆแต่ก็กินเรียบ
ใช่
แต่งงานแล้วครับ
ไม่หมายถึงว่าเดาเดาเดาไงเดาเดา
ตัวเราก่อนนี่แต่งงานแล้ว
แต่งงานแล้วครับ
เพื่อนพี่ก็แต่งงานแล้วเพื่อนพี่ก็แต่งงานแล้วนะ เรารู้ยังเพื่อนพี่มีลูกด้วยนะเราเรารู้เรารู้ยัง
ปกติเนี่ยเราจะพูดว่าขอต้อนรับเข้าสู่พื้นที่ปลอดภัยตรงนี้ขอต้อนรับสู่พื้นที่ไม่ปลอดภัยพื้นที่ไม่ปลอดภัย อ่ะถ้าเราโหวตถ้าเราโหวตเราสามคนใครเจ้าชู้สุดเราโหวตใคร
โทโมะครับ
โหวตโทโมจริงๆที่เคยโหวตพี่โทโมเจ้าชู้อ่ะเพราะว่ารู้จักอันนี้พูดได้นะ
อ่ะจริงๆนะเขื่อนมึงพูดมาขนาดนี้แล้ว
พี่โทโมอ่ะเขาโสดมาแล้วสี่ปีกว่าแล้วหนูอ่ะก็จะถามตลอดว่าพี่โทโมช่วงนี้เป็นใครแบบมีคนคุยไหมแบบ happy in love in game อะไรอย่างนี้ไหมเขาก็จะตอบสี่ปีนะคะโทรศัพท์ FaceTime หรือเจอกันเขาก็ตอบอย่างเงี้ย ไม่มี
อธิบายไม่ถูกอะรู้สึกว่าแบบเวลาที่อยากมีมันก็จะแบบเห็นคนอื่นมีแล้วก็ตัวเองอาจจะอยากมีบ้างอะไรเงี้ยแต่พอเรากลับมาอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าแบบนี้มันก็ไม่ได้แย่อะไร
อยู่คนเดียวดีกว่า
ใช่มันมีหลายโหมดนะครับ
เสียดายเบ้าหน้าโทโมเอาเหอะ
แล้วอย่าง ดี เอ็ม พี่โทโมอย่างเงี้ยถ้าเปิด ไอ จี เข้า ดี เอ็ม คน ดี เอ็ม หาเยอะไหม
ไม่ค่อยได้อ่านเลยอะ
เอาไม่อ่าน
นี่เสียดายโทโมเสียดายโอกาสนะ
อ่าวันนี้ข่าวเดียวเลยพี่ฮัทเรื่องนี้โอ้โหไอ้นี่ไอ้นี่มันดังมากนะไอ้ซีรีส์ Squid Game อ่ะ
อ๋อโอเคขอบคุณ มาก
Squid Game มันมันดังมาก
เกือบอ่าน Squad แล้ว
เขา อะไรนะ
ถ้ามึงไม่พูดเมื่อกี้กู Squad แล้ว
Squad Game เลยเหรอ
Squad Game แล้ว
เขาบอกว่าตอนนี้เขามีให้เล่นจริงๆแล้วนะเขากำลังจัดจริงๆนี่ไง
เฮ้ย
Netflix เปิดรับสมัครผู้เล่น Squid Game The Challenge
อ๋อ
ชิงเงินรางวัลหนึ่งร้อยหกสิบล้านบาท
โอ้โห
ยอด
แล้วกูชอบมากเลยนะแบบคนมันเข้าไปคอมเมนต์กันเยอะแยะมากเลยว่าพี่ครับไอเกมนี้ที่ไปแข่งเนี่ยถ้าไม่ได้ตังค์แล้วตายอ่ะ
อืม
แบบตกรอบตายจริงไหมครับถ้าตายจริงได้ส่งเมียไปเล่นพี่ถ้าตายจริงได้ส่งเมียไปเล่นพี่
<laughs>
สายแรกอันไหนยังไงที่พี่อู๋
สายแรกอันนี้เป็นเรื่องเบาๆก่อน
ยังไง
อันนี้คือเขาอยากปรึกษาพี่โอ๊ตเลย เขาเล่นกล้องฟิล์มเขาว่าเขาไม่รู้ว่าจะเริ่มจากตัวไหนก่อน
อ่า
เขารู้หรือยังว่ากูจะเลิกเล่นแล้วเขารู้ยัง
ยังไม่รู้
เขารู้ยัง
เขาอุตส่าห์มีไฟ
เอาละเอาละ
คุยกับเขาหน่อย
อุ้ยโอ้โหสวัสดีครับไอ้ที่น้องผู้หญิงด้วย
สวัสดีครับ กล้องตัวไหนจ๊ะชื่ออะไรชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับโทษที
ชื่อเดียค่ะ
เฮ้ยเดีย
ค่ะ
น้องเดียไม่ได้อยู่เมืองไทยป่ะครับ
ไม่ได้อยู่เมืองไทยค่ะ
นั่นไง
เพราะว่าดูจากห้องดูจากสถาปัตยกรรมข้างหลังแล้วเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่เมืองไทยเ
ใช่ไหม
หนูอยู่ไหนอ่ะ
พราะว่าห้องห้องที่เมืองไทยไม่ใช่แบบนี้
อยู่ที่ประเทศอะไรคะ
เอ่ออยู่ที่อเมริกาค่ะ
อ่า
อ๋อรัฐอะไรครับรัฐอะไรครับ
อยู่ แอล เอ ค่ะ
อะไรนะฮะ
แอล เอ เหรอ
ใช่ แอล เอ ค่ะ
แอลเอ
อ๋อ
แอล
แอล เอ อยู่ แอล เอนะอายุอะไรครับ
อะไร
อายุยี่สิบเก้าค่ะจริงๆหนูตามมาจากวันละม้วนเลยนะพี่โอ๊ตวันนี้แบบตั้งใจจะมาถามพี่โอ๊ตเรื่องกล้องเลย
โอ้อะเชิญครับเชิญฮะเชิญฮะเชิญฮะโอ้แม่
อืม เรื่องอะไรถามเลยเชิญเลย
คือหนูอ่ะอยากได้กล้องฟิล์มใหม่อะค่ะคือหนูอ่ะเป็นคนแบบถ่ายรูป everyday อย่างเงี้ยอยากให้พี่โอ๊ตช่วยแนะนำว่าเออควรจะเล่นแบบกล้องแบบไหนเริ่มแบบไหนแบบมือใหม่อะค่ะ
แนะนำแบบเร็วๆไวๆเลยนะใช้เป็นพวก compact ก่อน compact คือแบบ point and shoot อะครับคือที่เป็นใส่ฟิล์มแล้วก็ถ่ายอย่างเดียวถ่ายอย่างเดียวเลยที่ไม่ต้องที่ไม่ได้แบบเป็น
อ่าฮะ
manual อะไรเงี้ยพี่รู้สึกว่า point and shoot อะน่าจะเหมาะกับเราเหมาะกับผู้หญิงแต่ว่ามันต้องยอมรับนิดนึงนะว่าสมมุติว่าเป็นกล้องฟิล์มแล้วอะพวกที่เป็น compact อะเวลาพังแล้วอะแม่งจะพังเลยเพราะว่ามันหาอะไรไม่ได้แล้ว
แล้วแฟนเราถ่ายกล้องฟิล์มหรือว่ากล้องดิจิตอล
ไอ้ไม่อะไรนะ
แฟนเราอ่ะ
ไม่ปกติมึงต้องถามเขาปกติเวลาถ่ายรูปเนี่ยรูปตัวเองเนี่ยเราถ่ายเองหรือว่าแฟนถ่ายให้ครับ
อ่า
ไม่มีแฟนค่ะ
อ่า
อ๋อ โอเค
แต่ใครจะจีบไกลหน่อยนะอเมริกาเลยนะ
ผมมีกล้องฟิล์มรุ่นหนึ่งแนะนำนะครับ
เออ
แต่ว่ามันอาจจะแบบไม่ได้รูรับแสงกว้างเหมือนตัวที่พี่โอ๊ตแนะนำจะเป็นเลนส์ซูม
ฮะ อ่าอ่าอ่า
มันจะเป็นของ Pentax Espio
อ่าเพนแท็ก
โอ้ยนี่ไงเฮ้ย
อ่
อืม
ใช่
นี่ก็ชอบ
า
passion เรื่องกล้องเหมือน
กล้องเฮ้ย
ซื้อ
กันเลยเออ
passion
อ่าอ่า
ถ้าซื้อมือสองผมว่าน่าจะอยู่ประมาณ สามพัน ไม่เกิน สี่พัน
อันนี้เป็นเป็น compact
Compact ใช่เป็น body แต่ว่ามันจะเป็นเลนส์ซูม
อ่าเป็น compact
แต่ว่าถ้าเกิดเราถ่ายระยะกว้างสุดมันจะได้ ยี่สิบแปด ก็เป็นรุ่นหนึ่งที่แนะนำครับเผื่อแบบว่าอยากได้ option ที่มันถูกหน่อยแบบถ้าพังก็อาจจะแบบไม่ได้คิดมากเหมือนแบบกล้อง
อ่ะ
สามหมื่น พังอะไร
อ่
ใช่ใช่
อย่างเงี้ย
า
ใช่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 ลองดู
อ่ะเปิดวาร์ปหน่อยสิหนู
เปิดวาร์ปเลยเหรอหลบเสียงทำไม
โอ้ย
อุ้ยโอ้อ๋อว้าวถ่ายรูป
เปิดจริง
ถ่ายรูปสวยนี่ไง
สวยนะ
อ่าชอบถ่ายรู
อ่าชอบถ่ายรู
ปชอบถ่ายรูป
ป เมกาญี่ปุ่นเนี่ยแม่งโกงมากเลยแสงแม่งสวยทั้งวัน
เออ
ท้องฟ้าสวยทั้งวันดูท้องฟ้าดิแม่งคือน้ำเงินแบบโอ้นี่
ถ่ายยังไงก็สวยนะแสงอ่ะ
อะไรนะ
ถ่ายยังไงก็สวย
รูปเมื่อกี้ไม่ใช่แสงอาร์ต
อ๋อเหรอโทษที
ครับผม
อยากไปเที่ยวปราสาทจังเลย สวัสดีครับ
เฮ้ยโอ้โห
ผมสวัสดีคร
ฮัลโหล
สัวัสดีครับ
บ
ชื่ออะไรครับ
อันนี้มาปรึกษาเรื่องความรักหรือว่าขายอุปกรณ์กล้องครับพี่
อ่ะ นี่ครับแนนไลท์
อ๋อ แนนไลท์นะที่นี่ใช้แนนไลท์ทุกตัวเลยนะพี่มีส่วนลดไหมอันนี้ถามตรงนี้เลย
บอกบอกพี่อู๋ไปแล้วครับว่าทักมาซื้อหลังไมค์ได้เดี๋ยวมีส่วนลดให้พี่โอ๊ตพิเศษเลยครับ
ทักมาซื้อหลังไมค์ได้นะครับ
มึงดูแม่งมาให้คำปรึกษาอ้าวไปแล้วไปเลยเหรอไปเลยเหรอ
ขายของเรียบร้อยแล้ว
เฮ้ยกูเอ้ย
ขายของเสร็จแล้ว
อ๋อมึงขายของแค่นี้แล้วมึงไปเลยเหรอ
แล้ว
ไอ้เหี้ยใครกด skip ad ครับพี่เมื่อกี้
กำลังมาแล้วรอแป๊บนึงนะ
สั้นๆง่ายๆไปอย่างไวครับสามวิจบครับ
เอากด skip ad
ครับผม
มาแล้ว
เอามาแล้ว
แต่มุมเดิมด้วยโอเคโทษทีชื่ออะไรนะ
นี่ครับ
อ่าแนะนำตัวหน่อย
ชื่อต้นครับ
อายุเท่าไหร่ต้น
ครับอายุยี่สิบหกครับจะยี่สิบเจ็ดแล้วครับผม
อ่า
ตอนนี้คือต้นเป็นเจ้าของกิจการหรือต้นเป็นพนักงานหรือต้นเป็นอะไรในร้านนี้
อ่าตอนนี้ทำงานเป็น เอ อี Marketing ให้กับร้านเทพแกดเจ็ตครับถ้าจะรู้จักกัน
อ๋อแล้วเรายังไงเราอันไหนอันไหนปัญหาเรามันยังไงที่
อ่าก็ปัญหาวันนี้ที่อยากมาปรึกษาพี่ๆก็คือแบบว่าต้นนะคบกับแฟนมาตั้งแต่สมัยเรียนมหาลัยเลยคบมาหกปีกว่าแล้วจะเจ็ดปีไงครับแล้วเขาไปเรียนต่อปริญญาโทที่เมืองนอกไม่รู้สึกห่างกันเขาก็เลยมาขอลดสถานะความเป็นเพื่อนมันก็นานมากแล้วสักสามสี่เดือนแล้วเนี้ยมันเราก็มีคนเข้ามาคุยบ้างแต่เรายังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่อีกสำหรับใครตอนเนี้ยไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงครับพี่
อืม อืม
หนูว่าต้องดึงกลับมาที่ว่าคำว่าดีพอคืออะไรอะค่ะเพราะจริงๆคำว่าดีพอเป็นเรื่องปัจเจกมากเลยอะดีพอสำหรับเราอาจจะไม่ใช่ดีพอสำหรับเขาอะครับหรือว่าดีพอสำหรับเขาก็อาจจะไม่ดีพอสำหรับเราเราต้องกลับมาก่อนว่าเรื่องการเป็นคนดีหรือดีพอไม่พออย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องที่แบบลื่นไหลมากเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าอะไรคือดีหรือไม่ดีอย่างเงี้ยแต่สิ่งที่เราสามารถรู้ได้ก็คือว่าหนึ่งเราอยากได้อะไรข้อที่สองถ้าเกิดกลัวต้องถามตัวเองว่ากลัวว่าอะไรจะเกิดก็ต้องเริ่มตรงนี้ก่อนว่าเออมาปลดล็อก
อืม อืม
ได้
ก่อนนะว่าดีพอไม่ดีพอคืออะไรหรือจริงๆแล้วสำหรับใครอยากได้อะไรแล้วถ้าเกิดกลัวกลัวอะไรค่ะถึงว่าถ้าเกิดเราเริ่มจากตรงนี้ได้ก่อนนะมันจะคลำทางไปได้ค่อนข้างถูกค่ะ
หาเจอเนาะ
อืมอันนี้ของกูสั้นๆเลยนะต้นมนุษย์ไม่มีเฟิร์มแวร์ที่ดีที่สุดของตัวเองเว้ยคนเราเปลี่ยนไปทุกวันวันนี้มึงเป็นแบบนี้วันต่อไปมึงต้องการแบบนี้วันต่อไปมึงเป็นเวอร์ชันแบบนั้นวันต่อไปมึงเป็นเวอร์ชันแบบนี้มนุษย์ไม่มีคนไหนที่เป็น the best version เว้ยถ้าคนเขาจะรักมึงมึงจะเป็นคนเหี้ยยังไงมึงเขาก็รักมึงอย่าไปด้อยค่าตัวเองอย่าไป look down ตัวเอง
อืม
มึงดีที่สุดในตัวของมึงไม่ว่ามึงจะเป็นอาชีพอะไรทำงานอะไรอายุเท่าไหร่หน้าตาเป็นยังไงถ้าคนเขาจะรักมึงเขาจะรักมึงในแบบที่มึงเป็นฉะนั้นอย่าไป
ใช่ ใช่ ใช่
look down ตัวเอง
ขอบคุณครับพี่
ฉันชอบนะ
อืม
ชอบที่พี่โอ๊ตบอกว่าคนเราแบบไม่มีอะไรเหมือนเดิมตลอดเวลาหรือ perfect ตลอดเวลา
ใช่
ทุกอย่างทุกวันทุกคนมันเป็นการเปลี่ยนแปลงอะครับ
อืมในวันนี้มึงอาจจะรู้สึกว่าอุ้ยกูพร้อมแล้วมึงเข้าไปจีบเขาแต่เขาอาจจะมองมึงว่ามึงไม่พร้อมสำหรับเขาก็ได้
อืม
ทั้งๆที่มึงรู้สึกว่ามึงโหเฟิร์มแวร์นี่กูดีที่สุดแล้วถูกปะถ้าคนเขาไม่รักมึงอ่ะให้มึงดีให้ตายห่าเขาก็ไม่รักมึงมึงรวยเป็นหมื่นล้านเขาก็ไม่รักมึงถ้าเขาไม่รักมึงฉะนั้นถ้าเขาจะรักมึงเขาจะรักมึงในแบบที่มึงจะเป็นเวอร์ชันเหี้ยอะไรก็ได้เพราะว่ามันคือตัวมึงแค่นั้นแหละ
อืม อืม
เปิดวาร์ปเปิดวาร์ปหน่อยเปิดวาร์ปหน่อย
อ๋อจะมีการเปิดวาร์ปกันด้วย
อืม
อ๋อคนนี้เขาชอบถ่ายรูป
ต้นต้นโอ้โห
ต้นอ๋อที่ถ่ายกับน้องวินกับไบร์ทด้วยอ๋อเฮ้ยต้นมึงมึงไปเตะกับมันเดย์ไนท์เหรอวะ
ใช่ครับพี่มีไปแจมกับบันเดนายบ้างผมก็เคยเจอพี่นะจริง
เอาเหรอไอ้เชี่ย
เชโด
มึงอาจจะยังไม่ใช่เวอร์ชันที่เป็นเพื่อนกูได้ขอโทษทีนะไปอัพเฟิร์มแวร์หน่อยนะ
<laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อเจนเจนค่ะ
เจิน
เจน
เจนเจนเจน
เจิน
เจน
เจน
ใช่ค่ะ
สวัสดี
เจนเจนนี่มันมีคำแปลไหมครับแปลว่าอะไรครับเจนเจน
ภาษาจีนปะ
ภาษาจีนใช่ค่ะ มันแปลได้หลายอย่างอ่ะพี่เช่นแบบว่าจริงๆนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่แปลว่าจริง
น่ารักเจนเจนก็คือน่ารักจริงๆ
เจินเจิน น่าจริงๆ
น่ารักจริงๆ
ๆ ใช่ค่ะ
มึงนี่เฮียเจินเจินเลยนะ
อ๋อแสดงว่าเฮียไอ้สัตว์
อายุเท่าไหร่คะเจินเจิน
ให้พี่ทายได้ไหมอะ
เจ็ดสิบห้าค่ะ ฮะ
แต่ต้องเจ็ดสิบห้าเนี่ย
อืม
คือเจนเจนรุ่นเดียวกับแม่กูเลยนะ กูต้องหวัดดีกูต้องหวัดดีเจนเจนนะ อ่ะแต่สมมติให้ทายให้ทายให้ทายให้ป่ะยี่สิบสาม
พี่ว่าสิบแปด
พี่โอถูกค่ะประมาณยี่สิบสี่ค่ะ
ยี่สิบ ยี่สิบสี
เห็นป่ะ
่
ทำงานหรือยังเอ่ย
อ่าทำงานแล้วค่ะช่วยงานที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
ช่วยงานที่บ้านคือถูพื้นหรือว่าล้างจานหรืออะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เออ
อ๋อที่บ้านธุรกิจ
ที่มันธุรกิจใช่ใช่ใช่
อ๋อที่บ้านธุรกิจโทษทีพี่คนซื่อลูกไหนเรื่องราวมันเป็นยังไงที่บอกว่าโดนโดนบูลลี่โดนโดนอะไรยังไงซะ
ใช่ค่ะ ค่ะ คือมันไม่เชิงว่าบูลลี่อะไรเงี้ยค่ะคือตั้งแต่เด็กจนถึงแบบปัจจุบันอะไรเงี้ยส่วนใหญ่จะมีคนแบบไม่ค่อยชอบเราเหมือนแบบหมั่นไส้เราทั้งๆที่แบบไม่ได้รู้จักกันอะไรเงี้ยค่ะ
โอ้โห
อืม
แล้วตอนนี้เราทำงานยังยังเจอคนบูลลี่อยู่ไหม
ไม่ค่อยเจอแล้วค่ะเหมือนกับว่าต่างคนก็ต่างใช้ชีวิตอะไรเงี้ยค่ะ
โทษจากคือมันฝังใจใช่ไหมหรือว่ายังไง
ค่ะใช่ค่ะพอแบบนี้โทษค่ะหูฟังหลุด
หูฟังหลุดแฟะ
หูฟังหลุดแฟนไม่ว่าครับหูฟังหลุดแฟนไม่ว่าครับ
หูฟังหลุดแฟะ
เห็นไหม
งั้นขออนุญาตก่อนนะคะก็ข้อที่หนึ่งเลยก็ขอส่งกำลังใจให้เจนเจนเนาะในวัยสามสิบ
อ่ะฮะ
สิ่งที่พี่หมวยเรียนรู้คือจริงๆแล้วโลกโลกนี้มันใจร้ายนะแต่ในความใจร้ายมันยังมีความใจดีอยู่นะครับสิ่งที่ทำให้พี่หมวยแบบ push through หรือว่าสู้ผ่านมาถึงทุกวันนี้เป็นพื้นที่ปลอดภัยให้ทุกคนหรือมา support ทุกคนเนี่ยเพราะว่าพี่ใช้ชีวิตด้วยแนวคิดที่ว่าถ้าใครไม่ชอบเราอ่ะอันนั้นไม่ใช่ปัญหาของเราอะครับอันนั้นคือปัญหาของเขาจริงๆแล้วไม่ใช่ว่าเราไม่มีปัญหานะปัญหาเราอ่ะเรากำลังจัดการตัวเองอยู่เรากำลังรับผิดชอบปัญหาต่อเราอยู่เพราะฉะนั้นถ้าใครไม่ชอบเราอ่ะอันนั้นคือปัญหาของเขาเขาก็ต้องจัดการกับตัวเองเหมือนกันครับผม
พี่อาร์ตอะพี่อาร์ตพี่อาร์ตเรียนโรงเรียนประจำนี่ต้องโดนต้องโดนแกล้งอะไรเยอะป่ะ
โอ้สารพัดสารเพ
ตอนโหตอนนั้นเด็กๆไงน่าจะโดนเยอะ
ทุกอย่างพี่ไม่รู้จะพูดอะไรให้ให้เรารู้สึกดีนะแต่แค่รู้สึกว่าเรามักจะได้ยินคำว่าช่างแม่งเหอะมึงลืมๆมันไปผ่านมันไปเหอะแต่สุดท้ายพวกนี้แม่งเป็นตะกอนเล็กๆที่แบบ
ใช
อืม
สะสมในตัวตลอดเวลา
่
อืม
ซึ่งอันเนี้ยพี่กำลังจะถามพี่หมวยหลังจากจบรายการพอดีว่าไอ้พวกตะกอนเหล่านี้พี่
อืม
ครับ
จะเอาออกยังไงดีผมอยากถามพี่หมวยเหมือนกันว่าอ่ะถามตรงนี้เลยก็ได้ว่าถ้า
ได้
อ่า
พวกนี้เราจะขจัดมันออกยังไงดี
จริงๆแล้วอ่ะ
อ่าเหมือนเหมือนเจนเจนเลยนะเจนเจนต้องฟังนะเพราะว่ามันเคสเดียวกันอืม
อ่า ใช่
จริงๆแล้วว่าเมืองไทยหรือว่าคนเราเวลาปรึกษาเพื่อนเนี่ยชอบติดพูดคำว่าอย่าไปคิดมากเรื่องแค่นี้เอง
อืม อืมอืม
อย่าไปเครียดอย่าไปใส่ใจอะไรอย่างเงี้ยถ้ามนุษย์เราทำอะไรอย่างนี้ได้เราทำไปแล้วนึกออกไหมครับมันไม่เครียดหรอกเพราะถ้าเกิดเราคิดมากเราใส่ใจอย่างเงี้ยก็เอามาดูว่าเออสำหรับเรามันแปลว่าอะไรถ้าเกิดเราคิดมากเราใส่ใจมันเป็นตะกอนเนี้ยแปลว่ามันมีความหมายกับเราอยู่นะเขื่อนจะบอกตลอดว่าให้ฟังเสียงที่ตัวเองบอกให้เชื่อร่างกายตัวเองถ้ามันมีอะไรตังหงิดขึ้นมาแล้วเนี่ยให้รู้เลยว่าเออร่างกายเราประสบการณ์ชีวิตเรากำลังบ่งบอกเราแล้วนะว่ามันมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นอย่างเงี้ย
อืม อืม
ก็ส่งกำลังใจให้เจนเจนนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เนาะอ่ะอันนี้ฟังพี่โอ๊ตเรื่องบูลลี่
กูเหรอ
ไม่ซึมเศร้าก็บุญแล้วมึงเนี่ย
กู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 ไม่ได้โดนบูลลี่กูโดนด่า
อ่าใช่ใช่
ซะเยอะแต่ว่าช่วงนั้นมันพี่ก็แย่แหละพี่ก็พบจิตแพทย์อะไรเงี้ยเพื่อแบบ สะสางความเครียดที่มันเกิดขึ้นแต่ว่าถ้าเป็นตอนเด็กพี่จะไม่ค่อยมีปัญหาเพราะว่าพี่แม่งเป็นนักสู้ไม่ไปมีเรื่องกับคนอื่นหมายถึงว่าไม่ไม่ไปคุกคามหรือไปทำร้ายคนอื่นแต่ถ้ามีภัยมาหาตัวให้สู้เวลาช่วงนั้นที่มีปัญหาหรือว่าหรือว่าโดนว่าเยอะๆก็จะพยายามเข้าไปตอบคอมเมนต์พยายามเข้าไปแบบอธิบายในมุมของเรา
อืม
สุดท้ายแล้วพออธิบายอ่ะแม่งก็จะมีปมอื่นขึ้นมาอีกหลังๆก็เลยไม่ค่อยพิมพ์จะพยายามถ้าสมมติว่ามันมีปัญหาอะไรที่เกิดขึ้นกับตัวจะพยายามอธิบายด้วยความเป็นมนุษย์ของเรามากกว่าว่าเฮ้ยต่อให้พี่ทำผิดนะพี่ก็จะอธิบายว่าก็กูเป็นมนุษย์ไงไอสัตว์มนุษย์ทุกคนแม่งทำผิดมันไม่มีใครที่แม่งทำถูกหมดบนโลกใบนี้หรอกฉะนั้นอ่ะกูยังให้อภัยตัวเองเลยแล้วมึงไม่ใช่กูทำไมมึงไม่ให้อภัยกูล่ะแล้วก็ขอโทษเขาในสิ่งที่คนที่เราไปทำผิดใส่หนึ่งต่อหนึ่งพอบุคคลที่สามที่สี่ที่ห้าพี่ไม่จำเป็นต้องไปขอโทษเพราะไม่ใช่เรื่องของมึงฉะนั้นผมกับเขาไม่มีปัญหาอะไรต่อกันแล้วจบแล้วฉะนั้นพวกคุณจะมีความรู้สึกเดือดร้อนอยู่หรือเกลียดผมก็เรื่องของมึง
อืม อืม
อืม
มันดีขึ้นไหมลูกเอ้ย
ดีขึ้นค่ะ
โอเค
แต่ว่าพี่ fighter นะพี่ fighter นะ
เออโอเคแล้วได้ปรึกษาแฟนบ้างไหมล่ะเรื่องแบบเนี้ย
แต่กูชอบจังหวะมันเข้าเออไง
หนูไม่มีแฟนค่ะ
อ๋อ
อ่า
โอเค
โอเค
อ่ะมา warp เจนเจนมาสิ
โอ้โหโอ้ยอาร์ตโอ้โหทางมึงเลยเพื่อนไอ้ม่วงเลยม่วงซ้ายเออม่วงซ้ายเลยโอ้โหโอบี
เฮ้ย มันเป็นคลิปเรียวค่ะ
โอ้โห เฮียโทโมหันมายิ้มกับกูเลยอ่ะ
เขินแทนน้องเลยอ่ะ
โทโมหันมายิ้มกับกูเลยโทโมหันมายิ้มกับกูเลยโท
โอ้ยโอ้ยโอ้ย้โอเคให้กำลังใจนะคะเจนเจน
โอ เออ
ส่งกำลังใจให้นะค
ค่ะขอบคุณ
ผ่านมันไปให้ได้
ะ
สู้
ค่ะ
ค่ะผ่านไปให้ได้ครับ
นะครับสู้นะครับสู้นะครับ
ค่ะ
อุ้ย
โอ้ว้าวสนใจ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อแบมค่ะ
น้องแบมน้องแบมทำไมกล้องละลายขนาดนั้นนะลูก
ใช่ค่ะ มันเป็นฟิลเตอร์ข้างหลัง background
อ๋อเป็นฟิล
อ๋อ
ข้างหลังค่ะ
เตอร์ครับผมโอ้โหละลายเหมือนข้างหลังเป็นกัญชาเลยนะครับมันมัน
เออเหรอ <laughs>
มันเบลอเหมือนกูดูข่าวอาชญากรรมอยู่ตอนนี้ แบบชัดชัดแค่ผู้ต้องหาที่เหลือข้างหลัง
เนี่ยเนี่ยมาแล้วมาแล้วมา
เออไม่ค่อยชัดหรอ
เป็นของกลางเอออย่างนี้ก็ได้ลูกอย่างนี้ก็ได้
เออน้องแบมในในเกมชื่ออะไรคะ
ชื่อหมูแฮมค่ะ
น้องหมูแฮมในในเกมคือโร roleplay ชื่อหมูแฮมชื่อเล่นจริงๆชื่ออะไรนะ
ใช่ ค่ะ ชื่อโอซีชื่อแบมค่ะ
น้องแบม
เอ๊ะหมูแฮมที่รอคิวเข้าแก๊งพี่อยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออพี่ไปแล้วนะรู้ยัง <laughs> พี่ออกจากแก๊งแล้วนะ
อ้าวจบแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยหมูแฮมเคยเล่นในเมืองเคยเจอเสี่ยออสบ้างไหม
ยังไม่เคยเจอเสียออสเลยค่ะเสียดายมากเลย
อ่า อ้าวแล้วมึงทำเสียงอ่อนเสียงหวานใส่กูทำไม
น้ำเสียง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  หมูแฮมลองใช้เสียงในเกมลองคุยพี่ๆเขาหน่อยครับสวัสดี
สวัสดีฮะพี่พี่สวัสดีฮะลุง
อ๋อ
หมูแฮมเล่นช่วงกี่โมงถึงกี่โมงคะ
เล่นตั้งแต่หกโมงเย็นจนถึงประมาณตีสามค่ะ
โอ้โห
โห ทุกวันเหรอ
เล่น
น่าจะประมาณนั้นทุกวันค่ะ
แล้ว stream อยู่ช่องทางไหนอ่ะ
ช่องทวิตค่ะเป็นค่ายม่วง
ไข่มัวชื่ออะไรครับใน Twitch ไหนเดี๋ยวเปิดเปิดให้ดูหน่อย
อื
เอ็กชิคาโปค่ะ
ม
อี ไอพูดคำว่าไอเหี้ยเสียงเมื่อกี้ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ลองดูได้ไหมคะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
เออฟังไงก็ไม่โกรธว่ะ
ไอ้เหี้ยน่ารักว่ะ
ฟังไงก็ไม่โกรธ
ไอ้เหี้ย
อ่ะโอเคติดตามหมูแฮมได้นะใครที่ชื่นชอบน้อง
อ่าไอจีเปิดไอวับไอจีน้องก่อนดิวับไอจีน้องเขาก่อนดิ
อุ้ย
อ๋อ
หมวยเอ็ก
อะไรนะ
ไม่ไม่ชื่อชื่อน้องเขา
โอ้ตกใจเลยสัตว์ตกใจเลย เหี้ย
เรียบร้อย
ฝากเพลงอีกที
ครับผมเพลงแรกเปลี่ยนไม่ได้ครับ
ครับ
ก็เพลงที่สองเจ้าชู้ครับเพิ่งออกมาใหม่ ๆ เลย ก็ขอฝากเพลงเจ้าชู้ด้วยครับก็
ครับผม
search ได้ TKP นะครับ ที่ Instagram Twitter ที่
นี่ ที เค พี ดอท ที เค พี Official ครับ นี่มาแล้ว
นี่พี่
เขื่อนด้านหน้า
ฝากด้วยนะคะ
พี่เขื่อนอ่ะต่อไปพี่โทโม
โทโม
อ่า นี่มาแล้ว
พี่ป๊อปวิเทพ
วิดาพีครับ
ป๊อป
หลายคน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 มีป๊อปวิเทพเลยครับ
ป๊อปเอาย้ำกิจกรรมอีกรอบครับ พับ จี Mobile พี่อาร์ตไปเอาแค่พี่อาร์ตหน่อย
กิจกรรมสองแบบนะครับ
ใจเย็น
นกอ้วนชวนโดด ยี่สิบ มิถุนาถึงวันที่ สิบ กรกฎาคมนะครับไขปริศนาหน้ากาก Heartrocker นี่คือ ยี่สิบ มิถุนาถึง สาม กรกฎาคม เพื่อปลดล็อกไอเทมสุดพิเศษของ Heartrocker นะครับ
ครับ
ร่มชูชีพ
ครับ
หน้ากาก
ครับ
สเปรย์
ครับ
แพ็กเสียงนะครับ
แพ็คแพ็คแพ็ค
แพ็คหกเสียงนะครับ
ครับผม
แล้วก็กรอบรูป Heartrocker นะครับ
ครับผม
อ่า
สำหรับสายเปย์ที่อยากได้แพ็คเสียงสุดเกรียนของคุณเอก Heartrocker นะครับ ครบเซตทั้งหมดมี ยี่สิบ เสียงเลยครับ สามารถเปิดกล่องสุ่มลุ้นรับได้นะครับ เริ่มต้นเพียง ยี่สิบ ยูเซนโบนะครับ ได้ครับผมครับ ยี่สิบ ยู ซี นะครับผมได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง สิบ กรกฎาคมนี้เท่านั้นนะครับ ส่วนใครที่อยากได้ไอเทมหน้ากาก Heartrocker แบบถาวรนะครับ สามารถใช้เพชรซื้อได้เลยแค่ ยี่สิบห้า ชิ้นเท่านั้นนะครับ ผมเพื่อแลกรับไอเทมไปเลย
อ่า
ครับผมสามารถดาวน์โหลดนะครับ พับ จี Mobile นะครับ ได้ทั้งระบบ iOS แล้วก็ Android หรือ คิว อาร์ Code ด้านล่างนี้เลย นี่กดนี่สแกนแล้วก็โหลดได้เลยนะครับผม
นี่เลย
โอ้โห ขอบคุณพี่เอกด้วยนะครับ
ขอบคุณ TKP นะครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ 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 ฝากด้วยนะ
ฝากกันนะคะ
ครับผมไม่เสีย
เจอกันที่หน้าครับ
ครับ